สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนและช่อง YouTube DJ เอ FM ลำพูนนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับการทำสายอากาศของสถานีวิทยุนะครับก็เป็น สายอากาศที่ใช้กับระบบกระจายเสียงวิทยุนะครับ ที่ผมทำอยู่ก็มีอยู่2แบบนะครับมีทั้งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าสายอากาศแบบแจมโปนะครับแจมโปหรือว่าสายอากาศแบบฉมวกนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งแบบวนซ้ายและวนขวานะครับก็แล้วแต่ สถานภาพของสายอากาศนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับสำหรับสถานีที่อยู่ใกล้เคียงสถานีคู่แข่งนะครับต้องดูด้วยว่าสายอากาศเขาใช้แบบวนซ้ายหรือว่าวนขวานะครับถ้าเขาใช้แบบวนซ้ายนะครับ ก็ต้องทำแบบวนซ้ายเหมือนกัน ถ้าใกล้เคียงนะครับเป็นสายอากาศแบบวนขวาเราก็ต้องวนขวาด้วยครับ ไม่งั้นของเราจะสู้เขาไม่ได้นะครับ หรือ อาจจะดึงคลื่นเขามาผสมกับคลื่นของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายอากาศแจมโปนะครับแล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง ที่ทำกันบ่อยๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบสั้นนะครับแบบนี้ต้องใช้บูมนะครับทำเหมือนสายอากาศไดโพล แต่ก็เป็นสายอากาศชนิด circular นะครับ circular แปลว่าวงกลมนะครับนี่นะครับสายอากาศแบบวงกลมการหมุนเวียนคลื่นแบบวงกลมเขาเรียกว่า circular นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับแบบนี้เอาไปติดตั้งกับบูมนะครับหรือว่าก้านยาวๆแบบนี้นะครับ นี่แบบสั้นนะครับทุกอย่างจะเป็นงานเชื่อมนะครับนี่นะครับเชื่อม โดยใช้ เครื่องเชื่อมนะครับ นี่แบบติ๊กครับเครื่องเชื่อมแบบติ๊กแบบนี้ เป็นระบบ AC/DC นะครับ ถ้าใช้เชื่อมติ๊กธรรมดาเชื่อมไม่ได้นะครับเชื่อมอลูไม่ได้แน่นอน มีอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบก้านยาวมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ circular เหมือนกันนะครับทุกอย่างก็จะเป็นงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อม แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาทำสายอากาศ circular แบบนี้นะครับ งานเชื่อมเหมือนกันเล็กๆกระทัดรัดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับจะใช้เป็นอลูฉากอย่างหนานะครับในการสับจับเสา tower สมมุติว่าอันนี้เป็นเสา tower นะครับ เราจะจับลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ปลอกรัดนะครับรัดบน กับรัดด้านล่างแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่หนัก ก็จะมีขั้ว connector ต่อสายไปหาตัว mat นะครับ แล้วก็ต่อเข้า power divider หรือว่าจะต่อเข้าที่สายเฟสก็ได้นะครับ ก็ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะครับนี่นะครับยื่นออกไปประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็ ห่วงนะครับ ห่างกันอยู่ประมาณ40เซนนะครับ38ถึง40เซนก็แล้วแต่ความถี่อีกทีนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ที่จะทำสายอากาศแบบนี้ได้นะก็ต้องหาอลูมิเนียม ขนาดพอเหมาะนะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้นะครับเล็กกว่านี้ก็ได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็จะเป็น3หุน4หุน5หุนนะครับ เอามาดัดในรูปแบบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โดยใช้เครื่องมือในการดัดนะครับให้มันเป็นวงกลมแบบนี้ นี่นะครับ ก็ ตัดมาท่อนหนึ่งยาวอยู่2เมตรนะครับแบ่งครึ่ง เป็นข้างละเมตรนะครับแล้วก็เอามาดัดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับวัดจาก center นะครับมาหาปลายนี้38เซนนะครับ แล้วก็ดัดโค้งขึ้นมา ถ้าสายอากาศที่ทำมาดีๆและสวยงามนะครับ ระยะที่โค้งกับระยะที่ เป็นก้านแบบนี้นะครับต้องเท่ากันนะครับถึงจะสวยงาม บางท่านนะครับบางสูตรนะครับตรงนี้สั้นแต่วงใหญ่ครับมันไม่ match ไม่ balance กันนะครับ ถามว่ามัน match ลงไหม match ลงนะครับแต่การกระจายคลื่นมันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้า เราดัดห่วงแบบนี้ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ผมดัดไว้อยู่4ห่วงนะครับก็จะเป็น1ชุด นี่นะครับ4ห่วงเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมกันนะครับ ส่วนก้านมันนะครับจะเป็นแบบวงกลมก็ได้นะครับแบบวงกลมแบบนี้ก็ได้ยาวเมตรหนึ่งนะครับ หรือว่าจะเอาแบบเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับเชื่อมได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอลูหนาอลูบางเชื่อมได้หมดนะครับ หนาก็จะเชื่อมยาก ครับหนาเกินก็จะเชื่อมยาก บางเกินก็เชื่อมยากนะครับมันจะทะลุ ต้องหาขนาดพอดีพอดีนะครับ ประมาณมิล8นะครับ 0.8 0.8 หรือ 1.2 นะครับขนาดพอดีเลยครับ 1.2 ก็จะหนากว่านี้อีกนิดนึง ตัดก้านของสายอากาศนะครับยาวประมาณ 1 เมตรนะครับหรือว่ายาวกว่าก็ได้นะครับถ้าสั้นกว่านี้ บางทีใช้ความถี่ที่ ต่ำๆนะครับมันจะกระจายเสียงไม่ค่อยดีนะครับคลื่นมันจะออกไม่ค่อยดีมันจะวนลงเสา tower หมดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ4ท่อน เป็นก้านนะครับ แล้วก็ตัดเผื่อไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็หาแผ่นอลูมิเนียมบางๆนะครับกว้างประมาณ1นิ้วนะครับ เราจะเอาประกบแบบนี้ครับแล้วก็เชื่อม แล้วจะเจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อใส่ connector ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับเราจะเชื่อมประมาณนี้ นี่นะครับ เอาติดตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็เชื่อมทางบนทางล่างครับจะเอารอบๆเลยก็ได้นะครับ น้ำเข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาเพราะว่า connector อยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็สายอยู่ด้านนอกด้วยครับ มีหลายสูตรนะครับในการ match ไม่ว่าจะทำให้มันห่างแบบนี้หรือว่าให้มันห่างด้านบนด้านล่างนะครับยังไงก็ได้ครับแต่แบบนี้รู้สึกว่าคลื่นจะพุ่งไปไกลดีนะครับ ไปไกลดีมากนะครับแต่ไม่ค่อยแน่นนะครับ แต่ถ้าทำแบบนี้นะครับ บนล่างจะตรงกันนะครับท่อนบนกับท่อนล่างจะตรงกัน แบบนี้แน่นดีนะครับแต่ไม่ค่อยไกลนะครับ จะให้มันทั้งไกลทั้งแน่นก็ต้องแมทดีๆนะครับ จะเห็นว่าสูตรนี้นะครับก้านบนกับก้านล่างนะครับ ไม่เท่ากันนะครับไม่ตรงกัน แต่วงกลมนี้เท่ากันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับต่างกันนะครับดูนะครับ เล็งดูดีๆนะครับ ให้มันตรงๆจะได้สวยๆนี่นะครับ ผมตั้งกระแส เครื่องเชื่อมนะครับไว้ที่65นะครับ65แอมป์ เป็นเครื่องเชื่อม AC DC นะครับ ถ้าเชื่อมธรรมดาเชื่อมไม่ติดนะครับ ไม่งั้นก็จะทะลุไปซะก่อน ในการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับเราต้องมีลวดเติมนะครับใช้เบอร์ 4043 นะครับเบอร์นี้ แล้วก็มีถุงมือนะครับ รวมไปถึงหน้ากากนะครับ ดูตรงๆไม่ได้นะครับ การเชื่อมอลูมิเนียมนะครับเป็นการเชื่อมแบบลากยาวๆนะครับ ยกไม่ได้ ยกได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เทคนิคของใครของมัน หากเป็นการเชื่อมสแตนเลส หรือว่าเชื่อมเหล็กนะครับไม่จำเป็นต้องมีลวดเติมก็ได้นะครับ ใช้วิธีการละลายหากัน แต่เชื่อมอลูนะครับเป็นการพอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราก็เจาะรูตรงนี้นะครับ ยาวประมาณนี้ครับ1 เมตร สวยๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวก็ทำเหล็กฉากใส่ตรงนี้เป็นที่จับยึดนะครับ หรือว่า จะใช้เป็นเพจแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ยึดแบบนี้นะครับใช้ UCAM คล้องนะครับ คล้อง ยึดกับตัว เบนะครับตัวสายอากาศแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ยึดกับเสา tower นะครับต้องเจาะรูแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเพจรูนะครับ แล้วแต่จะใช้นะครับแบบไหนก็ได้ สวยนะครับตัวนี้สวย สวยเลยอันนี้ ยังอีกข้างหนึ่งนะครับ ที่ใส่ถุงมือเพราะว่ามันร้อนนะครับ เราจะจับลวด ใช้ให้มันคุ้มนะครับ เมื่อกี้ปล่อยเร็วไปนิดนึงนะครับ ปล่อยเร็วมันก็ลงเยอะ ไม่ได้ทำที่จับไว้ ไม่พอนะครับ ได้แล้วอีกอันนะครับนี่สวยงามเลยตัวนี้ นี่นะครับ ตอนนี้แดดส่องนะครับ มองคงไม่ค่อยเห็นแล้วมั้ง แต่เห็นชิ้นงานชัดดีนะครับ นี่นะครับ เราต้อง ทำให้มันละลายก่อนนะครับ
เป็นผู้บริหารต่อไปเป็นนายกเทศมนตรีของลำปางคนต่อไปครับพ่อพี่น้อง
<laughs> หาเสียงกันนะครับ
ชุมชนบ้านถิ่นหมู่สำนักงานหมู่2
<coughs> เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้สวย แค่นี้ก็พอนะครับ ด้านล่างไม่เชื่อมแล้ว เชื่อมแต่ด้านหน้าก็พอ นะครับ นี่นะครับ เอาแน่นหนาแน่นอนนะครับ แข็งแรงทนทาน เอาละ ได้3แล้วนะครับ ยังอีกอันหนึ่ง ที่จริงนะครับ เวลาจะเชื่อมเราต้องทำความสะอาด งานด้วยนะครับ ให้มันดูสดใส อันนี้ เป็นฝุ่นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ บางคนหัดเชื่อมอลูมิเนียมเชื่อมไม่ติดนะครับ อยู่ที่ ความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการเชื่อม เดี๋ยวผมจะเอาจุดนี้ออกนะครับ ให้มันละลายติดกับด้านหลัง จิ้มไปเลยนะครับ นั่นหายไปแล้วนี่นะครับ ถ้ามันเป็นจุดแบบนี้นะครับเราจะให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้นะครับ กลับด้าน องศานะครับ องศาเชื่อม แล้วก็ วิธีการเชื่อมนะครับ ก็มีส่วน ในการเชื่อมชิ้นงานจะออกมาสวยไม่สวยก็ ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ เวลาเรา เชื่อมเราต้องฟังเสียงด้วยนะครับ ว่าเสียงที่เชื่อมมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเสียงมันออกบางๆเบาๆก็แปลว่ามันใกล้ไปนะครับเสียงมันจะออกเบาๆแหลมๆ ถ้าเรายกห่างไปเสียงมันจะโตๆกว้างๆนะครับมันอาจจะทำให้ ชิ้นงานของเราทะลุได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ทำเป็นเกล็ดนะครับแต่เน้นความแน่นหนา ถ้าต้องการเชื่อมเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับ อันนี้จะใช้วิธีจิ้มยกจิ้มยกนะครับไม่ได้ลากยาว การนี่นะครับมันจะเป็นเกล็ดแบบนี้ สวยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ชิ้นงานมันใหญ่นะครับมันเลยเชื่อมเป็นเกล็ดได้ ต่อไปก็ตัดอลูฉากนะครับตัดอลูฉากเป็นที่จับยึด ก็ ประมาณกี่เซนไม่รู้นะครับ แล้วก็ทาบจากอันเดิมมานะครับ แล้วแต่นะครับจะเอากว้างเท่าไหร่ก็ได้ เสร็จแล้วก็เชื่อมติดแบบนี้นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำงานเชื่อม เบหรือว่าสายอากาศของสถานีวิทยุนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับจนจบกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ กับ งานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับทำสายอากาศของสถานีวิทยุนะครับ ส่วนการแมทอะไรต่างๆนะครับเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ ไปค้นหาดูได้นะครับในการแมทสายอากาศเซอร์กูล่า ครับในช่อง DJA FM ลำพูนนะครับและช่อง YouTube ช่างเอลำพูน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ